น้ำ เรื่องของเรื่อง เท้าความก่อน เรื่องของเรื่องคือเมื่อวานแม่ของเราใช่ไหมผัดเราผัดกะเพรา ตัวเราผัดกะเพราปรุงรสหวาน แล้วก็กินข้าวไข่ดาวเค็ม แต่แม่ของเราอ่ะทำ กะเพราปลากะเพราปลาทอดอ่ะก็เหมือนกับว่าปลาทอดก่อนแล้วก็ราดพริกลงไปใช่ป่ะทีนี้เกิดว่าของค้างไงเราไม่อยากกินแต่น้าเราอยากกิน เลยแกไม่อยากออกไปซื้อกับข้าวอะไรประมาณนี้นะหรือว่าแกจะประหยัดเนี่ยประมาณนี้นะ เพราะว่ากับข้าวมันยังมี เออส่วนเราอ่ะไม่อยากกิน ด้วยว่าเราไม่มีอยากเรายังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าใช่ปะเพราะเราเพิ่งตื่น ปวดหัวอย่างนี้ เพราะว่านอนทับ อันนี้อาบน้ำล้างหน้าแล้วก็จะมาเช็ดโทนเนอร์ เราก็เลยคิดว่าเราอยากไปหาซื้อข้าวกิน ที่แถวมาก็ลู่เลยแบบเนี้ย อืมแต่ว่ากับข้าวมันไม่อร่อยเท่ากับร้านใต้ตึก ใต้ตึกคอนโดกับข้าวอร่อยแต่แพงกว่า ก็ใกล้เคียงอ่ะแพงกว่าเพราะว่ารวมน้ำด้วยก็หกสิบอ่ะ ใช่ป่ะรวมน้ำขวดหนึ่งน้ำขวดละสิบบาท ข้าวจานละห้าสิบ ประมาณเนี้ย เออประมาณนี้เลยกับข้าวจานละประมาณนี้ ถ้าตูไม่ทำเองไม่รู้จะทำอะไรกินใช่ปะ ทำกินเองได้นะฉันอะแต่ ก็ต้องมีผักผลไม้มีอะไรกะว่าหรือจะทำข้าวผัดกุ้งดีข้าวผัดกุ้งมันต้องล้างกระทะไงแล้วฉันไม่อยากล้างกระทะมัน เพราะว่ามันล้างแล้วแล้วฉันไม่อยาก ไม่อยากรื้อของในบ้านมาทำด้วยของในบ้านก็มีผักผลไม้ ไม่มีของแล้วว่าไม่มีของสดแบบเมื่อวานไม่มีเพราะว่าแม่เนี่ยเขาจะซื้อเข้ามาเฉพาะเวลาที่เขาเข้ามาเท่านั้นจะทำอะไรเขาก็จะซื้อของสดที่ตลาดเข้าบ้าน ก็มีเก็บเฉพาะผัก เออแล้วก็มีผลไม้นิดหน่อย ฝันแย่มากวันนี้ ฝันว่าไอ้เครื่องซักผ้าฉันเนี่ยนะ ฉีดไปแล้วหนึ่งรอบไหมจ๊ะก็ดำๆนิดหน่อย แล้วก็ มีคนอะเรื่องของเรื่องคือฉันแซดแบบเศร้าตรงนี้ มีคนเอาไม้ถูพื้นของฉันไปจุ่มดินซึ่งดินเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าบ้านฉันมันจะเป็นปูนใช่ไหมปูนแต่ว่าข้างๆเนี่ยมันจะเป็นดินคือถมมาถมเป็นปูนเทปูนให้หนาขึ้นข้างล่างมันจะเป็นดินใช่ไหม เพื่อที่จะไม่ให้แบบว่าเลอะอะดินมันจะเลอะเทอะหน่อยถ้าเทปูนมันจะดีหน่อย เออเหมือนกับว่าพื้นคอนกรีต <laughs> ทีนี้ฉันใช่ไหม ฉันมีใช้เชื่อฝันฝันเนี่ยคือไม้ถูพื้นของฉันเนี่ย มันหล่นไปอยู่ ข้างดิน เออคือเอาเอาหัวจุ่มลงมาในดินเลยอ่ะโอ้พระเจ้าช่วยรู้ป่ะฉันมันเก็บไม้ถูพื้นไว้ที่ไหน กล้วยทอดนี่แหละเรื่องของเรื่องคือเดอะมอลล์ขายกล้วยทอดแพง <laughs> แต่ฉันก็ไม่ค่อยกินนะเขาขายคนไปเที่ยวด้วยแหละฉันคิดว่ามันแพงนะฉันก็เลยไม่ค่อยกิน อืม แต่ก็กินเวลาแบบว่าอยากกินจริงๆก็จะกินแต่ถ้าซื้อถูกก็กินป่ะ ก็กินนะ <laughs> ปกติก็จะกินมันทอดมันอร่อย ราคาหลังเดอะมอลล์กับราคาในเดอะมอลล์ อ่าราคาห้างมันก็เหมือนว่าตามความเข้าใจนะเขาเหมือนว่ามีค่าเช่าที่อะไรแบบเนี้ยเขาคงจะต้องบวกพวกนี้ลงไปไม่งั้นก็ขายไม่ได้ปะ ปะมันเป็นของห้างด้วยไง เหมือนกับว่าเขาตามที่แม่เราเคยถามมานะพวกเนี้ยเขาจะเหมือนกับว่าต้องสำรองจ่ายเยอะมากเป็นแสนเลยปะถึงปะ เห็นเขาเล่าให้ฟังสมัยก่อนว่าไอ้ขายเป็นคูปองเนี่ยพอ เดือนหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมาเก็บเอาไป จะได้เป็นก้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจนะหรือวันต่อวันน่าน่าจะวันต่อวันนะ เหมือนกับว่าไม่ทราบเงี้ยนะเขาจะมาเบิกเอาเงินตรงนี้ไปได้อย่างเงี้ยหรอไม่ทราบเงี้ย แต่รู้ว่าลองไปแม่เราบอกว่ามันแพงอะค่าเช่าแผงก็หลายหมื่นพวกบูธพวกอะไรเงี้ยตอนที่เราเคยเห็นใช่ปะตอนที่เราไปทำงานอะเขาเช่าบูธที่ Impact แค่ริมๆอะ สองหมื่นประมาณเนี้ยไม่กี่วันนะเออเหมือนต้องพิมพ์ไปขออะไรแบบเนี้ย อืมขายพวกของพวก ของแบบของเกี่ยวกับพวก ตาพระราชทานอะไรอะไรวะไม่ใช่ตาพระเหมือนเป็นตาเฉลิมพระเกียรติในหลวงอะไรแบบเนี้ยแล้วพวกพระพวกเหรียญ อะไรแบบเนี้ยอืมเหรียญ สมเด็จย่าแบบเนี้ย ของในหลวงนะขายพวกนั้นอ่ะ เราต้องไปเช่าบูธที่อิมแพคแล้วคนที่เขามาอบรมพวกแอมเวย์อะไรแบบเนี้ยพวกบริษัทมันจะมาจ้างอบรมตามสถานที่พวกเนี้ยเหมือนอบรมพนักงานอบรมผู้ประกอบการขายอะที่เขาสำเร็จแล้วอะไรแบบเนี้ยนะ ก็คือเขามีเครือข่ายของเขาแล้วอะก็จะเหมือนกับว่ามาซื้อเราก็จะเหมือนกับว่าอยากได้แกก็ซื้อ เออแกก็เหมือนกับว่า เหมือนว่าต้องแบ่งเงินส่วนนี้เข้าวังด้วยเนาะใช่ปะ ไม่แน่ใจอันนี้ก็เหมือนเสือกอะไม่เรารู้ได้เพราะว่าเราอยากรู้อะใช่ไหม ไม่อยากรู้หรอกแต่เหมือนกับว่า อันนี้คือเราทำงานอย่างนี้ด้วยไงเราก็เลยเหมือนกับว่าสังเกตอะเหมือนสอนนะ สารแหน่อะไรประมาณนี้ <laughs> เหมือนกับว่าได้เขาจะต้องแบ่งเงินตรงนี้ให้ในหลวงด้วยเหรอเออให้ ค่าอะไรแบบนี้ด้วยนะเหมือนเขารู้เรื่องพวกนี้เราไม่รู้ไง อืมเราก็เลยขายพวกนี้ไม่ได้แต่แพงมากขายไม่ได้อยู่แล้วค่าเช่าบูธวันหนึ่งหลายหมื่น สองหมื่นอะ